สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะการศึกษาถือเป็นรากฐานที่สำคัญต่อการพัฒนาประเทศค่ะ ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการเองนะคะ มีความหวังมุ่งมั่นตั้งใจว่าจะสร้างนิสัยให้คนไทยรักการอ่าน เพื่อให้ก้าวทันต่อโลกได้ภายในปี 2562 นี้ค่ะ ซึ่งทางกศน.เองนะคะ ได้มีการสนองตอบนโยบายดังกล่าวค่ะ จึงได้เป็นที่มาของโครงการบ้านหนังสืออัจฉริยะขึ้นค่ะ วันนี้ค่ะมาชมตัวอย่างดีๆ ของบ้านหนังสืออัจฉริยะที่จังหวัดชลบุรีนะคะ กับโครงการที่มีชื่อว่าชลบุรีนครแห่งการอ่านค่ะ โครงการบ้านหนังสืออัจฉริยะเป็นโครงการส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้าน มีหนังสืออ่านมากขึ้น เป็นนโยบายของกศน.เพื่อให้ประชาชนได้เรียนรู้ตลอดชีวิต มีนิสัยรักการอ่านแบบถาวร โดยใช้การอ่านมาพัฒนาขีดความสามารถของตนเอง อีกทั้งยังเป็นพลังสำคัญในการสร้างสังคมไทย ให้เป็นสังคมอุดมปัญญา สามารถก้าวทันกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก
เราต้องการให้ประชาชนเนี่ยได้อ่านหนังสือตามที่ใจอยากอ่านนะครับ โดยกระบวนวิธีการเนี่ยเราจะจัดระบบตรงนี้ไว้ 3 ระบบนะครับ ก็คือระบบที่ 1 ก็คือระบบของการผลิต ชุดหนังสืออัจฉริยะ สู่บ้านหนังสือ ในจังหวัดชลบุรีของเรานะครับ ซึ่งมีอยู่ทั้งสิ้น 362 แห่งนะครับ ระบบที่ 2 ก็เป็นระบบการหมุนเวียน หนังสือ และระบบที่ 3 คือระบบบริการในชุมชน
กิจกรรมส่งเสริมการอ่านนั้นมีอยู่มากมาย แต่กิจกรรมนี้ดูเหมือนจะแปลกตา แปลกใหม่ ในการจัดส่งหนังสือเดลิเวอรี่ของจังหวัดชลบุรี ไปตามตรอกซอกซอยของหมู่บ้านในทุกอำเภอ ด้วยจักรยานยนต์คันนี้ ถือเป็นสิ่งที่เข้าถึงประชาชนได้ง่ายขึ้น เป็นกิจกรรมร่วมกันของคนในชุมชน ที่ได้จัดหาหนังสือเข้าไปส่งให้ ทั้งหนังสือพิมพ์รายวัน วันละ2ฉบับ หนังสือรายปักษ์ รายสัปดาห์ นิตยสาร รวมถึงหนังสืออื่นๆที่เป็นประโยชน์ค่ะ
จุดเด่นของโครงการนี้ก็คือประชาชนจะได้อ่านหนังสือตามใจที่อยากได้นะครับ เราตั้งชื่อโครงการว่าหนังสือสั่งได้หรือ Delivery ส่งตรงถึงบ้าน เพราะว่าสภาพที่เราเจอนะครับ ก็อยากจะเรียนว่าโดยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย ผู้สูงอายุนะครับ หลายท่านเนี่ยอยู่ที่บ้านอยากอ่านหนังสือครับ แต่ไม่สามารถจะเดินทางมาห้องสมุดประชาชนได้ นะครับ เราจึงเป็นช่องทางนะครับที่จะจัดหนังสือส่งตรงถึงบ้านโดยมีอาสาสมัครเข้าไปเชื่อม แล้วถ้าทำได้ดังนี้ผมว่านอกจากเราจะทำให้คนมีอาการอ่านมากขึ้นแล้วเนี่ยยังจะสามารถช่วยให้สังคมเราดีขึ้น เพราะว่าอาสาสมัครที่นำหนังสือนะครับเอาไปให้กับผู้สูงอายุที่อยู่ตามบ้านเนี่ย ได้อ่านแล้วเนี่ยยังจะ ทำให้เกิดความรักเกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันที่ดีด้วยนะครับเป็นการช่วยให้สังคมเรานะครับมีความเอื้ออาทรต่อกันมากยิ่งขึ้นนะครับมีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะครับก็เป็นความตั้งใจนะฮะที่อยากจะทำโครงการนี้นะครับ
ถึงแม้ว่าวันนี้จะมีเทคโนโลยีสมัยใหม่เกิดขึ้นมากมาย แต่หนังสือก็ยังต้องมีอยู่ เพราะไม่ใช่ทุกคนจะสามารถใช้และเข้าถึงเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้ทุกคน ดังนั้นโครงการบ้านหนังสืออัจฉริยะ ถือเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ดี จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอาศัยความต่อเนื่อง จริงจัง ทั้งจากภาครัฐและภาคีเครือข่าย และนี่ทั้งหมดนี้ค่ะ ถือเป็นภาพรวมของการจัดกิจกรรมบ้านหนังสืออัจฉริยะของกศน.จังหวัดชลบุรีแห่งนี้ค่ะ ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจเหลือเกินว่าจะส่งเสริมให้คนในพื้นที่มีนิสัยรักการอ่านเพิ่มมากขึ้น ณัฐวุฒิ วากะดวนถ่ายภาพ ปุญย์ธนิตา วากะดวน รายงาน